ซื้อ
อันยอง
แต่มีแต่หัวงามๆเลย
โอ้ยพี่ตู่สวนนี้ก็ตัดแล้วพู้น พู้นน่ะ
ตัด
เหลือสี่ห้าคนนี่ล่ะ
ไอ้ของไผ่นี่
อันของพ่อใหญ่อันข้างร้านอาหารอัน
ยายสู้ซื้อคือกันบ่
เออ บักชูซื้อเบิดคือกัน
อยู่ให้เดียวโดดๆนี่ค่ะนะ
เออ มันมีสามไร่ คือได้เลิกเวรแท้พี่ตู่
ผู้เขาอย่าจ้างเหตุงานบ่ให้ตกเป้า
บ่ เขาสิพาหยุดวันอาทิตย์
เขาหยุดวันอาทิตย์เขาเต็มรถแล้ว
น่าสิซุมข้าวก่อนค่อน ค่อยเมียเนาะ
แม่นก็อยากสิแข่งกินข้าวซะก่อนจะพากันเมื่อ
เออ แกงหน่อไม้ใส่
เออแกงหน่อไม้ใส่บักอื้อมาให้หมู่กินบางที
เออบ่ก็บ่ได้กิน
เออ
วาสนาสิบ่ได้กินของเพิ่นเนาะ <laughs> เออ
พ่อบ่ให้กินข้าวซุ่มกันเลยยายปกติคือว่ากินข้าวซะก่อนจังเมื่อเพราะว่า
หนาวแล้วจ้า มื้อเช้านี้ละโลบจักตงก่อ
สี่ตุง
สี่ตง <laughs> จักตงถ่อน เมื่อยหลายจ้า เลิกสิบเอ็ดโมงครึ่ง หนูเห็นตาย้านขี่รถมาอยู่
แต่ยามจะมากินข้าวนำบ่
เออ
เราก็ตั้ง
นี่ เงินบ่ทันได้ ไปเลี้ยงต้มงัวต้มควายนะยาย บรรยากาศสองข้างทางค่ะ พู้น ใบไม้ร่นเบิดแล้ว ยายจ่อยบ่มาเดะเนาะมื้อนี้แม่นบ่ มีตลาดอันนี้บ่มีตลาด พี่ตู่ มื้อ ยายบอลเลาบอกแล้วบ่มื้ออื่นจักโมง
แม่พีสี่สี่สิบคือเก่าบ่ทางพี่เลย
ตาย้านขี่รถมากินข้าวนำพะนะ
อืมแต่เห็นบาปเรายังวะ
<laughs> ย้านอา
ถึงเวลาเราละจ้อยเลยเรา พอสิมากินข้าวน้ำหมูเต็มที่
<laughs> อันนี้ ซี ยู นะจ๊ะ ร้านสะดวกซื้อ
เออ
พี่นาก็คือบ่ว่า แล้วแต่เจ้าแล้ว
แทนที่จะบอกว่าไปไปไปกินข้าวน้ำมันมันท่าบักรุนดี พี่นาเอากระลงกินแต่มันยิง
เออ กำลังกลับบ้านจ้า
ว่าให้กินข้าวซุ่มกันเลยนี่เรียก
บรรยากาศข้างทาง โอ้ยเธอเลาก็กินมื้อเช้าตั้งหลาย
เออแม่น
ตั้งกะโปสองกะโปพู้น
ในกระปุกเนาะกะวันจะพอจุดเบิดเนาะพักมีสีส้มเขา
อันพันพันซันเลาแซ่บแซ่บ ฉันมักถั่วงอกกับใบเจ้าเขียว
เออแม่นแม่น ที่มากินถั่วงอกเราก็เห็ดเสีย
เออ เอาเงินพวกข้อยไปค้าเด้อยาย <laughs> มื้ออื่นเจ้าก็บ่รอดคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> อันนี้คือรถขนเงิน
ห้างมีคนหลายหลายเดี๋ยวค่ะ
ห้าง
เบิ่งแน่
เอ็มมัดถือ
จนบ่มีที่ที่จอด
เออ อันนี้นงยอบ ห้างของรัฐบาลเดะนี่
ตะกี้มีร้านไทยเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
อยู่นี่มีแต่ห้างรัฐบาลบ่มีห้างเจ้าสัว ป๊าด
ไอ้สิพัน
ตีสี่ครึ่งพะนะ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานตีสี่ครึ่งจ้า
หยุดแรก ของเฮาเฮาสิสี่สี่สี่ครึ่ง
อืม คิวแรกครึ่ง นอกนั้นสูนับเอาเลาว่า
สี่สิบ
หน้ามีแต่ขี้มูก
สิออกมาบังสามสิบห้านี่แล้วเพราะว่าเราอยากมาเร็ว
ปวดเนาะ
เออปวด
<laughs> พี่ตู่
อืม
อันนี้ต้นสนพู้น เราสิกินข้าว
เอาสิให้เลิกอยู่บ่
โอ้ ยาย ยายเรียนสิไปอั่น ไปเลิกสี่โมงครึ่งของเขาอีกละ
เออเอาตลอดเด้อเจ้าหาไปคุยกับเขาเนี่ยเด้อยาย
อันนั้นคือ
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เราบ่ค่อยยาก
กำลังสิเข้าเมืองค่ะ บ้านอยู่ในเมือง
ส่วนนี้เป็นตาเฮ็ดยากส่วนที่ส่วนเสื้อบ่ใส่
สวนอะไรพี่ตู่
มาผิด
เออ เสื้อขาวอั่น
อืมอากลากไปคือของยายแนวจนรำคาญ
<laughs> ว่าที่แหละสัว
โอ้เสือก
เบิ่งบรรยากาศ รถเกาหลีมีแต่งามงามเด้อ พู้น รถพ่อใหญ่ดำมายังน้อ อุ๊ย เธอ คือมีฮอดทหาร เขาแต่งงานเดะนี่แม่นบ่ยายบอย
เออแต่งงานคนรถเต็มหนึ่ง
พู้นเขาเอาผัว ป๊าด คือหล่อแท้โอป้า
รถเขามางานแต่ง
หล่อล่ะสัว
รถจอดเต็มหนึ่งป้าคนคือสิหลายเนาะคนจะล้นออกมาฮอดถนนสิรถงาน
แต่งงานแล้วแล้วก็ไปแดกบุฟเฟต์
เนาะงานใหญ่ขนาดได้พอดี
ใส่จั่งยิมพามากินบุฟเฟต์งานแต่งแหน่
ก็
ฮะ
ก็อันเลี่ยงกันไปเลยบุฟเฟ่ข้างข้างอันอันตรงที่งานแต่งกันเนาะ
เออทางในหั้นน่ะ
เอาไปหั่นเลย เออ
โต๊ะจีนบักใหญ่
แต่งกันแล้วก็ไปกินร้านนั้นเลยกับเขาก็แซ่บแต่เขาเจ้ามาเก็ตบุฟเฟ่เรื่องงานแต่ง
เขาก็แจกคูปอง เอ้า เขาก็ อั่น เขาก็แต่งกันแล้วก็ให้ไปคูปองไปกินบุฟเฟต์เนาะยายบัวเนาะ
อืม แม่น บ่ถ้าตึงแน่นั้นเขาก็จัดในห้านเลยเป็นบุฟเฟ่
ก็มันเป็นหม้องจัดงานแต่ง
อืม
มันเป็นหม้องจัดจัดงานแต่งเนาะ ใกล้สิฮอดคอนโดพี่ตู่แล้ว
แล้วเอาเราคนทั่วไปก็ไปกินบ่อยๆก็ได้
บ่แหล้ว ซุม ซุมบ่มีบัตร คันมื้อใดแต่งงานน่ะเขาสิบ่ให้คนนอกเข้าไปก่อนจั่งซี้นะ
อ๋อ เออเออ
มันก็บ่มีดู๋ดอกพี่ตู่ โดนโดนมีเที่ยหนึ่ง ใบไม้ร่วงหมดแล้ว
เบิดไวลมมันแหง มันเลยหมดไวเออมันไปไว
ลมมันแรงใบไม้มันเลยเบิด รถเกาหลีมีแต่คันน่ารักน่ารักเด้อ ป้ายรถเมล์พู้น มีฮอดติดแอร์
ดีได้อันติดแอร์มีฮอดอันพอยามร้อนก็มีอันร้อน
ยามร้อนก็แอร์เย็น ยามหนาวก็แอร์อุ่น ป้ายรถเมล์
เออแม่นฝน ฝนตกก็เข้าไปอยู่ในห้างเต็มหัง
มีฮอด Wi-Fi ให้เล่นเด้อ อยากกินแนวร้อนร้อนเดะ จะกลับบ้านแล้ว อ้า นี่รถมือสองพี่ตู่ บ๊ายบายไปแล้วจ้ะ ยอง ยองยอง